โทษทีทุกคนเมื่อกี้มันแจ้งเตือนแบต
อุ้ย
จริง
สามคนนี้คือแบตเริ่มไปแล้ว
โยนา
อีก3 นาทีหนูจะไปแล้วนะคะทุกคน
ไซโยนาระ
ใช่
อ้าวนึกว่าอะไรเพื่อน ไซโยนาราคุโร
อ่ะเลยเขารวมตีดูเน็ต เอาด้วยดีไหมมาตีดูเน็ตมา5 คน ตึงๆไม่เป็นไรพวกพี่ก็ผ่าน20มาแล้ว
นี่10แล้ว
เดี๋ยวลองขอดูเลย
ไม่แบตมันหลอกลวงเรา
18 18
หนาเป็นคำสร้อย
แบบระยองฮิอะนะ
เออใช่ประมาณ เอาที่เราไม่ได้ไปสอนพี่ลีนะด้วยสิ อุ้ยแต่ว่าเคยมีครั้งหนึ่งนะที่เขาสอน คำแบบคำคล้องของญี่ปุ่นนะแล้วเราก็ร้องไม่ได้
อะไรคือญี่ปุ่นปะ
จำได้ไหมที่ตอนนั้นครูที่สอนการแสดงมา แล้วก็เป็นครูญี่ปุ่นแล้วก็สอนภาษาญี่ปุ่นที่เป็นคำคล้องจองให้เรา
อ๋อไอที่เหมือนยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
เออที่เหมือนยักษ์ใหญ่ เฮ้ยได้คำคล้องแต่ว่ากลัวจังเลย <laughs> ถ้าได้คำคล้องแล้วมันอาจจะมี
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่พูดได้ไหม
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
ใหญ่ย้อยเหรอใหญ่ย้อยเหรอพี่ใหญ่ย้อยเหรอ
ใหญ่ย้อย
ทหารแบกปืนโบกปูนไปโบก
อันนี้เอาสิ
ทหาร
แบกปืนโบก
ปูนไปโบกตึกเอ๊ะทหารแบกปูน
ถือปืนทหารแบกปืนถือปูนไปโบกตึก แบกปืนถือปูนไปโบกตึก
ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก
ฟาดฟักผัด
ได้ได้อันนี้ได้
ฮะ
เช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัด
เช้า
ฟาด
ฟาด
เช้าฟาดฝักพัด
ผัดฟัก
ผัดฟักเย็นฟาด
ฟักผัด
อันนี้ไม่ได้
ชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำ
ชามเขียวคว่ำเช้า
ชามขาวคว่ำค่ำต้องแบบเป็นคนที่แบบพูดชัดก็คือเป็นคนที่พูดไม่ชัด
พี่ไปอะไรเหรอ
มีอะไรอีกอะช่วยคิดหน่อยดิอยากเล่นอะ
ไอ้นี่กิน
ละนองละยองละยา
เผือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้งเหงือกเอ้ย
กินทั้งมันกินทั้งเหงือก
กินทั้งเหงือก
ติดทั้งเหงือกติดทั้งฟัน
กิน
กินมันติดเหงือก
ผมมาแล้ว
กินมันติดเหงือกกินเหงือก
กินเผือก
กินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้งเผือกกินติดทั้งเหงือกติดทั้งฟัน
กินมันติด
ทำไมพี่กล้าล่ะทั้งที่แสงมันแบบตกกระทบหน้าขนาด
จริงแสงมันแย่มาก
แสงลงมาไม่ถึงเพื่อ
หมึกหมดเอ้ยหมึกหกเลอะมุ้งหมึกหกเลอะมุ้งมุ้งเลอะหมึกหมด
ไม่เคยท่อง
จริงเหรอหมึก
ก็ถ้าใครที่เพิ่งมานะคะ ก็ตอนนี้นะคะ ทุกคนกำลังไลฟ์อยู่ใช่ไหมแล้วภาษาก็เหงาภาษาก็เลยมาไลฟ์กับเพื่อนๆนะคะ
ไม่มันแยกกันจริงๆมันแยกกัน
ภาษาเหมือนแบบเป็นคนนอกบทสนทนาตอนนี้
หุงอุ่นตุ๋นต้มหนึ่ง
อุ่นอุ่นฮะ
หุงอุ่นอะไรไหม
หุงอุ่น
ตุ๋น
หุงอุ่น
ตุ๋น
ตุ๋น
ไม่มีอันนี้ด้วยเหรอปิดประตูเบิดเฮ้ยปิดประตูโบสถ์เปิดประตูโบสถ์
กล้วยอบเนยโรยเกลือ
กล้วยอบเนย
เลยกลัว
เลยเกลือ
มันมีอันนี้เว้ย อะไรวะ หีบมากมายหลายหีบยกหีบมากมีหนีบหนีหายหาย
อันนี้ไม่เล่นดีกว่า
อันนี้ไม่เล่นดีกว่าอันนี้
ยาวมาก
มันก็ไม่ค่อยหรอก แต่ก็มีความแตกต่างอยู่
ใจเย็นห้องดำ is calling
จริงๆจะเป็นคณะตลกแล้วเหรอ
นี่ไงพี่ต้องพอรับใช่ไหมพี่ต้องบอกว่า the old cunning is not อะไรนะ มันพูดว่าอะไรนะในของเทเลอร์อะ Look what you make me do อะ Hello, the old tailor can come to the อ๋อ the old cunning can come to the phone right now, why?
คาชิเดะ
อะไรนะ
คาชิเดคือแบบเพราะว่าเธอตาย
อ๋อคาชิเดส
อาหลีเฮีย เป็นญาติของอาเฮียหลี
อ๋อ
นึกว่าเหลียฮีอะไรอย่างงี้
ไม่ได้
ไม่มันคู่
ไม่ได้นะอันนั้นคือแบบ ถ้าแบบใส่วรรณยุกต์ไว้ผิดตัวคือแย่เลยนะ
โอเค โอเค
ทุกคนปิดหูเอาไว้